ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกและรีวิวล่าสุดของยานพาหนะรุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นวันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของ สอง ล้อกับ Suzuki GSX-8R ปี สองพันยี่สิบหก รถมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานสมรรถนะสไตล์สปอร์ต ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในแพ็กเกจเดียว เหมาะทั้งสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่และนักบิดที่มีประสบการณ์ รุ่นนี้ถือเป็นการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนของ Suzuki ในตลาดสปอร์ตไบค์ขนาดกลาง โดยนำเสนอดีไซน์และวิศวกรรมใหม่ๆ พร้อมคงความน่าเชื่อถือและความสนุกในการขับขี่แบบฉบับของแบรนด์ไว้ครบถ้วน Suzuki GSX-8R ปี สองพันยี่สิบหก ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์แบบขนาน สอง สูบขนาด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดที่นุ่มนวลต่อเนื่องในทุกช่วงรอบ พร้อมพละกำลังที่ตอบสนองฉับไวเพื่อการขับขี่ที่เร้าใจ เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเร่งแซงบนทางหลวง ระบบหัวฉีดน้ำมันถูกปรับแต่งให้แม่นยำ ควบคุมการตอบสนองของคันเร่งได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมประหยัดน้ำมันทำให้การเดินทางไกลทำได้อย่างสบาย โครงสร้างตัวรถใช้เฟรมเหล็กดีไซน์ใหม่ ให้ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นที่สมดุล มอบความมั่นใจขณะเข้าโค้งและความนิ่งเมื่อต้องขับขี่ที่ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนเป็นแบบปรับตั้งได้เต็มรูปแบบ ด้านหน้ามีโช้คหัวกลับส่วนด้านหลังเป็นโมโนโช้คช่วยให้ทั้งความสบายขณะขับขี่ประจำวัน และการควบคุมที่แม่นยำเมื่อขับขี่แบบสปอร์ต ระบบเบรกเป็นดิสคู่ด้านหน้าพร้อมคาลิปเปอร์เรเดียลเมาส์และดิสเดี่ยวด้านหลังมีระบบ เอ บี เอส ช่วยเสริมความปลอดภัยในการเบรกทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกของ GSX-8R ถือเป็นจุดเด่นด้วยแฟริงแบบแอโรไดนามิกที่ไม่เพียงให้ลุคดุดันสปอร์ต แต่ยังช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มเสถียรภาพขณะใช้ความเร็วสูง ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้แสงสว่างชัดเจนในยามค่ำคืน ส่วนท้ายรถกระทัดรัดและดูสปอร์ต สีสันตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งโทนแข่งเรซซิ่งและโทนเรียบหรูตามสไตล์ผู้ขับขี่ ในด้านเทคโนโลยี GSX-8R มาพร้อมหน้าจอสี ที เอฟ ที แบบเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันข้อมูลทริปและโหมดการขับขี่ระบบ Suzuki Intelligent Ride System ช่วยให้เลือกปรับโหมดการตอบสนองของเครื่องยนต์ได้ตามสภาพถนน ตั้งแต่ถนนลื่นไปจนถึงการขับขี่ในสนามแข่ง นอกจากนี้ยังมีระบบ Quick Shifter ทางขึ้นและลงเกียร์แบบไม่ต้องใช้คลัตช์เพิ่มความสนุกและลดความล้าระหว่างเดินทางไกล ความสบายในการขับขี่ก็ถูกให้ความสำคัญ เบาะและตำแหน่งแฮนด์ถูกออกแบบให้รองรับการนั่งในท่วงท่าสปอร์ตแต่ยังคงขี่ได้สบายในระยะไกล ตำแหน่งพักเท้าถูกวางให้ได้มุมที่ดุดันเล็กน้อยแต่ไม่เกร็งเกินไป ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่สนุกๆในวันหยุดและการเดินทางไกล ตัวเลขสมรรถนะของ GSX-8R อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง แรงม้าและแรงบิด เจ็ดสิบแปด นิวตันเมตร ซึ่งจัดอยู่ในจุดที่พอดีของสปอร์ตไบค์ขนาดกลาง น้ำหนักเบาพอให้คล่องตัวในโค้งแคบ และมีความนิ่งเมื่อวิ่งทางตรงด้วยความเร็วสูง ระบบเกียร์ หก สปีดทำงานได้ราบรื่นพร้อมคลัตช์สลิปเปอร์ช่วยลดการสะบัดของล้อหลังขณะลดเกียร์แรงๆเพิ่มการควบคุมระหว่างเบรกหนัก Suzuki ยังออกแบบให้ GSX-8R เข้าถึงผู้ขับขี่ได้หลากหลายระดับเบาะไม่สูงเกินไปและน้ำหนักตัวรถอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ง่าย เหมาะทั้งกับนักบิดที่มีประสบการณ์และผู้ที่กำลังอัปเกรดจากรถที่มีความจุเครื่องยนต์เล็กกว่า ด้านความประหยัดน้ำมันก็ทำได้ดีเยี่ยม ด้วยเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่แม่นยำ ทำให้มีระยะทางต่อหนึ่งถังเพียงพอสำหรับทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล Suzuki GSX-8R ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นสปอร์ตไบค์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งความเร้าใจความสบายเทคโนโลยีและการใช้งานจริงผสานจิตวิญญาณการแข่งขันของ Suzuki เข้ากับความทันสมัยและความหลากหลายในการขับขี่ เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ชอบทางโค้งเส้นเขา การขับขี่ในเมืองหรือการออกทริประยะไกล หากคุณกำลังมองหาสปอร์ตไบค์ที่ผสมผสานสไตล์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าในการใช้งานจริง Suzuki GSX-8R ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมช่อง New Car Review แหล่งรวมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆสเปคและฟีเจอร์จากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบการรีวิว Suzuki GSX-8R ปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ และอยากติดตามข้อมูลเชิงลึกของรถรุ่นใหม่ๆทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และอีกมากมายอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไป